มีคำกล่าวว่า กระบี่ไร้เทียมทาน ข้อความประโยคนี้คงจะเป็น ภาพยนตร์จีนมากกว่า กระบี่ไร้เทียมทาน คำว่ากระบี่ในภาษาธรรมะก็คือสติปัญญา คู่ต่อสู้ในภาษาธรรมะก็คือกิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความอิจฉาริษยา ความยินดี ความยินร้าย หรือว่าอัตตาตัวตน นั่นแหละคือศัตรู นั่นแหละคือคู่ต่อสู้ ฉะนั้นต้องใช้กระบี่เป็นอาวุธ กระบี่ไร้เทียมทาน แสดงว่าเป็นกระบี่ที่ พิเศษ มีความคม เป็นพิเศษ ผู้ที่ใช้กระบี่ในการต่อสู้ ก็มีความสามารถเป็นพิเศษ เรียกว่าอัจฉริยะ กระบี่ไร้เทียมทาน ที่สามารถตัด หรือว่าฆ่าหรือว่า ทำลายล้างคู่ต่อสู้ได้ เด็ดขาด เฉียบคม ว่องไว ก็คือสุญญตานั่นเอง สุญญตานั่นแหละคือ กระบี่ไร้เทียมทาน สิ่งที่เรียกว่ากิเลสหรืออัตตาตัวตน ต้องใช้กระบี่ต้องใช้อาวุธก็คือสุญญตา ความว่าง จิตว่าง ถ้าว่าใช้ กระบี่คือความว่างจิตว่าง สิ่งที่เรียกว่าข้าศึก กิเลสอัตตาตัวตน ก็จะสลาย หายไป ว่างสุญญตา ความว่างสุญญตา นั่นแหละคือสุดยอดแห่งอาวุธ เป็นกระบี่ ที่ไม่มีใคร เอาชนะได้ ไม่มีศัตรูประเภทไหน ที่จะ ป้องกัน หรือเอาชนะได้ กระบี่ไร้เทียมทาน ในการต่อสู้ในการปราบ ข้าศึก คู่ต่อสู้คือกิเลสหรืออัตตาตัวตน กระบี่ ไร้เทียมทาน ก็คือสุญญตา ความว่าง สติปัญญาในระดับสุญญตา นั่นแหละคือสติปัญญา ที่มีความคม ละเอียดลึกซึ้ง สามารถเอาชนะ ศัตรูคือกิเลสในทุกระดับ โดยเฉพาะ อัตตาตัวตน พระอรหันต์ นั่นแหละคือผู้ชนะ พระอรหันต์ นั่นแหละคือผู้ที่มี กระบี่ไร้เทียมทาน สามารถปราบ กิเลส คู่ต่อสู้ คืออัตตาตัวตน ให้สิ้นไป โดยไม่มีเหลือ